สวัสดีพี่จ๋า วันนี้น้องมีโปรโมชั่นถุงเท้าราคา 79 บาท ถุงเท้า 10 คู่ จากราคาปกติ 200 บาท ถุงเท้าตัวนี้มีกันลื่น ดีกว่าซื้อข้างนอกนะ ข้างนอกคู่ละ 20 บาท สามคู่ 50 บาท คือราคาถูกกว่าเยอะ คือตอนนี้มีส่งฟรีนะครับ ใครอยากได้ให้แชร์แล้วคอมเมนต์ว่าแชร์แล้ว ให้สิทธิพิเศษเฉพาะคนที่แชร์นะครับ สั่งแล้วคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คูปองส่งฟรีให้สิทธิ์เฉพาะคนในไลฟ์เท่านั้นนะครับ ใครสั่งแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆ ที่สั่งแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สั่งแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ รีบสั่งรีบกดเลยนะครับ ก่อนที่สินค้าจะหมด กดแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าสั่งแล้ว แชร์แล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ดันคอมเมนต์ให้น้องหน่อยนะครับ สินค้าพร้อมส่ง สามารถโอนได้ หรือจะเก็บปลายทางได้นะครับ ใครรับคูปองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ใครรับคูปองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ให้สิทธิ์เฉพาะคนที่แชร์แล้วเท่านั้น ให้สิทธิ์เฉพาะคนที่แชร์แล้วเท่านั้น แล้วคอมเมนต์มาบอกว่าแชร์แล้วนะครับ นอกเหนือจากไลฟ์แล้วที่อื่นเขาไม่ได้ให้นะพี่ ที่อื่นเขาไม่ได้ให้นะพี่ คูปองส่งฟรีและราคาโปรโมชั่น ถ้าแฟลชเซลล์หมดแล้ว ราคาจะขึ้นไป 200 บาทเลยนะครับ จากราคาปกติ คือให้พี่ๆ รีบกดรีบสั่งเลยนะครับ ตอนนี้มีคูปองส่งฟรี ใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่ ตอนนี้มีคูปองส่งฟรี ใกล้จะหมดแล้วนะ